หนูพาคุณยายข้ามถนนเองครับ คุณยายจะไปไหนครับ
ไปซื้อหมาก
มาซื้อหมากเหรอ อ้าว คุณยาย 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 คุณยายมาหมดลมหายใจตรงนี้ได้ยังไงนะ คุณยายตื่น คุณยายตื่น คุณยายตื่น
โอ้ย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 เมื่อกี้ยายเป็นอะไรนะ
ยายเป็นลมครับ
โอ้ยทำไม่ได้เจ้าหนูเลยยายคงตายไปแล้ว
ใช่หนูมีบุญคุณกับยายใช่ไหมยายเอายกมรดกให้หนูเลย
ป่ะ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 
เอามรดก
ไปหาเจ้าหน้าที่
เอามรดกมาให้หนูเลย
เจ้าหน้าที่น่าจะออกเวรแล้วพรุ่งนี้ค่อยทำสัญญานะหลาน
เจ้าหน้าที่อะไรอะยกมรดกเหรอ
ยายจะยกมรดกทั้งหมดให้หลานเอง
อืมไปหาเจ้าหน้าที่เลยไหมอะ
หนี้ธนาคารสองร้อยห้าสิบล้าน แล้วก็ หนี้นอกระบบอีกห้าร้อยล้าน ยายยกให้หลานนะ
อืม
หลานละของยาย